เว้าคือคนบ่เคยเรียนภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร จังใดจังแต่ว่าเงื่อนไขของพรรคประชาชนเท่ากับจะให้อนุทินเป็นนายก ไปบอกกับพี่น้องประชาชนคือจังว่าพรรคประชาชนนี่สิยกมือให้อนุทินเป็นนายกเพื่อล้มอุ๊งอิ๊ง เป็นบ้าบ่ สิ่งที่เขาพูดถึงคือการพูดถึงว่า ถ้าศาลรัฐธรรมนูญให้อุ๊งอิ๊งพ้นจากตำแหน่งไป สิเฮ็ดจังใดที่นี่ สิไปยกผู้ใดเป็นนายก เอา ประยุทธ์ ประวิตร อนุทิน จุรินทร์ จังซี่บ่ สิไปยกให้ผู้ใด อาจารย์ชัยเกษมจังซี่บ่ พรรคประชาชนก็เสนอเงื่อนไขไว้ว่า ถ้าพรรคไหนพร้อมที่จะแก้รัฐธรรมนูญและกำหนดวันยุบสภา ก็สิยกมือให้ ฉะนั้นถามว่า เฮ้ย คันล็อกมาจั่งซี้ พรรคใดเป็นไปได้มากสุด ก็อาจารย์ชัยเกษม พรรคเพื่อไทยตั๊วเนาะ เพราะอะไร พรรคเพื่อไทยหาเสียงว่าจะแก้รัฐธรรมนูญ ฉะนั้นเงื่อนไขที่สิแก้รัฐธรรมนูญ พรรคเพื่อไทย เขาก็มู่แล้ว แต่เป็นหยังคือต้องไปบ่ายเบี่ยงให้ผู้อื่น หรือเจ้าบ่อยากแก้รัฐธรรมนูญแล้วบ่